เอ่อเวลาเราวิเคราะห์กราฟนะครับ step เดิมเนาะให้ให้เราดูเทรนด์หลักก่อนนะครับเนาะนี่ time frame day นะครับสวิงตรงเนี้ยเห็นไหมมี swing low ต่ำลงแล้ว เวลาเราเห็นราคาย่ออย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่ก็จะตีความได้ สอง แบบแบบแรกเนี่ยย่อไงจบแล้วเตรียมวิ่งขึ้น หรือแบบที่ สอง ย่อปุ๊บ เตรียมมี new low ถูกไหมเนี่ยเตรียมหลุด low เดิม ใช่ไหมครับ ตีความได้ สอง แบบถูกไหมเวลากราฟเคลื่อนที่มันตีความได้ สอง แบบตลอดแหละจะขึ้นหรือจะลง บางทีเราได้ยินนะหลายหลายคนหลายคนบอกใช่ไหมเออผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์หลายคนบอก นี่นะครับมันก็เป็นได้เออนะเออมันจะย่อเพื่อขึ้นก็ได้นะครับ หรือมันจะย่อเพื่อลงก็ได้นะครับ ถูกไหมเออแต่สังเกตเวลาผมวิเคราะห์ช่วงไหนที่บอกว่าลง คือลงโฟกัส sell ช่วงไหนที่ผมบอกว่าขึ้นก็ขึ้นโฟกัส buy ผมจะบอกชัดเจนไปเลย เราจะได้เทรดกันถูก ถ้าบางช่วงไม่รู้จริงๆก็จะรอรอตลาดเฉลยครับ ตลาดเฉลยปุ๊บผมก็ confirm ให้ว่าโอเค buy confirm ให้เลย ตลาดเฉลยปุ๊บโอเค confirm เลยว่า sell คือการเทรดนะครับเราต้องชัดเจนในแต่ละช่วงโอเคไหมไม่มีเอ้ยตอนช่วงนี้ตลาดกลางๆ ถ้าตลาดกลางๆ คือไม่เทรดไงแต่ถ้าเกิดตลาดบอกเทรนด์ชัดเราก็เทรดหน้านั้นไปเลย